ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
ฮะ
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มันหายากมากมันมีตามฤดูกาลเท่านั้นเองฤดูกาลหนึ่งไม่เกิน3
ใช่
เดือนก็หมดไม่ได้กินแล้ว
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนที่ผมออกอากาศไปเนี่ยท่านจะได้กินหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้กินก็ไปกินปีหน้าแต่บัง
มีอยู่หรือเปล่า
โอ้โห
เอิญตอนที่ทำมันต้องทำตอนนี้ตรงนี้ก็เลยเอามาทำกันไอ้ที่ว่านี่เขา
อืม
มันมีปลาชนิดหนึ่งมันชื่อปลาอีกง
ฮะ ไปอีกง
ฮะ
ปลาอีกงชื่ออีกงและที่มาทำเมนูนี้เขาเรียกฉู่ฉี่อีกงไอ้ฉู่ฉี่อีกงนี่ทำอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวคุณเจ้าของร้านแกจะมาบอก
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวาสนาเดชเพียรจากร้านครัววาสนาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ว่าสวัสดีค่ะว่าสวัสดีค่ะว่ามานี่มา
สวัสดีค่ะ
อาครับ
อยู่ใกล้ๆเลย
พี่วาสครับผม
พี่วาด
วาดครับคุณวาดครับไม่ใช่วาสนะมันจะเรียกชื่อเล่นเขาชื่อวาสเลย
จะมาวาดทำไมเรา
พี่วาส
ชื่อเล่นชื่อนกเล็กนะคะ
นกเล็กนกเล็ก
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้นกไม่เล็กเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่เล็กแล้วค่ะ
อ๋อเราต้องเรียกพี่นกเล็กกันเนาะ
ค่ะ
นกเล็กจริงๆเขานกเล็ก
โอเคโอเค
เนี่ยวันนี้คุณนกเล็กให้ความรู้กับพวกเราและท่านผู้ชมทางบ้านได้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเมนูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเรื่องปลาอีกง
ได้โอเค
ร้านอยู่ไหน
ร้านครัววาสนา
สมุทรสาคร ค่ะอยู่สมุทรสาครค่ะ
โอ้โห
ตรง
ตรงชายทะเลบางกระเจ้านะคะติดต่อกับหมู่บ้านกระซ้าขาวดงกะปิ ค่ะ
คือเวลาไปที่นั่นอ่ะแถวนั้นอ่ะแล้วไปที่หมู่บ้านกระสาขาว
อ๋
อืม
แล้วตรงนั้นดงกะปิยังไงก็เจอร้าน
อ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเจอครัววาสนาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ
ค่ะ
ร้านเราถนัดทางด้านอาหารอะไร
อาหารพื้นบ้านค่ะ
เนี่ย
ก็เป็นพวก
อาหารพื้นบ้าน
พูดชัดเจนเลย
ปลาเก้ผัดเผ็ดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะนั่นพื้นบ้าน
ไม่ใช่พื้นอย่างนั้น
อาหารพื้นบ้าน
จริงๆเลยอันนั้นพื้นบ้านนะ
อันนี้ของเอาพื้น
ฮะ
คือ
อาหารของสมุทรสาครเนี่ยเหรอ
เป็นประเภทพื้นบ้านคืออาหารท้องถิ่น
อาหารท้องถิ่นของสมุทรสาคร
ค่ะกุ้ง ใช่ค่ะกุ้งหอยปูปลา
ใช่
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาล
รู้เรื่อง
ใช่
ผมอยากจะเน้นตรงนี้อยากให้เธอพูดเองนะเดี๋ยวจะกลายเป็นผมพูดซะทั้งหมดครัววาสนาเนี่ยจะเก่งมากๆเรื่องของอาหารพื้นบ้านแต่เป็นอาหารพื้นบ้านประเภทที่เรียกได้ว่า
ตาม
seasoning
ฤดูกาล
คือตามฤดูกาล
เออ
ตามฤดูกาล
มีก็ขาย
ฤดูกาลนี้มีก็จะทำอันนี้เด่น
ใช่
ฤดูกาลนี้มีอะไรก็ทำอันนั้น
แต่ถ้าคุณมาฤดูกาลนี้มีไอ้นี่คุณจะกินอีกฤดูกาลนึงก็ต้องรอ
ใช่
ไม่มี
มีค่ะ
มันก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาให้ถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างเช่นที่บอกมีห้าเนี่ยอย่างอีกงเนี่ยมีเดือนอะไรบ้าง
มีกรกฎาสิงหากันยา
เท่านั้น
ค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้น
อยากจะกินอีกงมกราก็ฝันไป
ฝันไป ฝันไปเพราะว่าเขากินปลาอีกงกันเนี่ยเขากินกันในฤดูกาล3 เดือนที่พูดนี้เพราะว่าในฤดูนี้อีกงมัน
มีไข่ค่ะ
มีไข่
ค่ะไข่จะเยอะ
ไข่จะเยอะไข่จะสวยไข่จะแน่นแล้วเขากินกันตรงไอ้อีกงนี่แหละไอ้ไข่มันนี่แหละแต่นี่ท่านอยากจะดูว่าทำอย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยครับจากครัววาสนาฉู่ฉี่อีกง
ค่ะ
นี่ครับ นี่ร้านเขาครับเนี่ยผมบอก
นี่ร้าน
นี่
ไงว่าไปไงก็เห็นไงไม่เห็นได้ไงมันใหญ่ซะขนาดนั้นนะนี่ฮะ
เบลเลอร์เลยอะ เบลเลอร์เลยอะ
ดูร้านเขาดิฮะใหญ่ซะขนาดนั้นนะครับเริ่มต้น
เตรียมเครื่องแกงค่ะ
เอา
นำตะไคร้ใส่นะคะแล้วก็ข่าค่ะแล้วก็
ครับผม ตะไคร้ข่า
ผิวมะกรูดค่ะ
แล้วก็ผิวมะกรูด
ค่ะ
ตำสามอย่างนี้ก่อน
สาม อย่างนี้โขลกกันให้ละเอียดก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ
อืม
ค่ะพริกแห้ง
ครับ
แล้วก็
ตำ
ตำให้ละเอียดนะคะ
ครับ
ใส่กระเทียมค่ะกระเทียมไทยกลีบเล็ก
ครับ
นะคะ
ตำลงไปก่อน
ค่ะตามไปเรื่อยๆแล้วก็เติมด้วยกระเทียมจีนด้วยนะคะ
กระเทียมจีนเอาไปตัดรสนะครับใส่ลงไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะตำให้ละเอียดเลยนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยกะปิค่ะกะปิกระซ้าขาวค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เราก็จะได้เครื่องน้ำพริกแกงนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราเตรียมน้ำลวกปลานะคะน้ำต้องให้เดือด นะเราใส่ตะไคร้ใบมะกรูดดับคาวนะคะ
จำไว้เลยครับ
นะคะเก
ต้องใส่
ลือด้วยค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือไป
ค่ะ
สามอย่างนี้เป็นตัวช่วยดับคาวอ่ะท่านผู้ชมนี่ปลาอีกงซึ่งทำมาเสร็จแล้ว
ค่ะนี่ก็คือปลาอีกง ค่ะ
นี่ตัว
น้ำเดือดนะคะเราก็ใส่ลงไป
นี่ใส่ลงไป
ค่ะ
ใส่ตามจำนวนหม้อที่อยากจะกินเช่นตัวนี้หม้อนี้ 3ตัว5ตัวก็ใส่ไป
ใช่ ค่ะ
แล้วก็หมั่นช้อน
ค่ะช้อนฟองทิ้งค่ะน้ำ
ไม่งั้นมันจะเหม็นคาว
แกงจะได้ใส
น้ำแกงจะใสอย่างนี้
นะคะประมาณ 10 นาทีนะคะ
ได้ออกมานี่เป็นปลาอีกง
ค่ะจะได้ ค่ะ
คราวนี้
เรามาผัดพริกแกงเลยค่ะ
ใส่
ใส่หัวกะทิค่ะ
ลงไปเห็นชัดๆเลยว่าขัว
ค่ะ จ้ะแล้วก็ใส่น้ำพริกที่เราโขลกไว้นะคะ
เครื่องแกง เมื่อสักครู่นี้ผัดให้
ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะคะให้กะทิแตกมัน
แตกมันนะครับแล้วจึงเติม
ค่ะ น้ำซุปนิดหน่อยค่ะ
หัวกะทิก่อนใส่หัวกะทิเพิ่มไปอีกนิดนึงก่อน
อ่ะ ค่ะ
นะฮะใส่ลงไปก่อนเมื่อกี้นะฮะ
จ้ะ
ใส่เติมลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆมันแตกมาใส่ปลาอีกงเข้าไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ครับ ใส่เข้าไปและน้ำสต๊อก
น้ำสต๊อก
นี่ใส่ลงไปอีก
เพื่อไม่ให้ข้นมาก
ใช่
นะคะ
คนมากก็ไม่อร่อย
ค่ะ
หลงเหลงก็ไม่อร่อยต้องดูความพอดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ผัด
แล้วก็เคี่ยวไปอีกอันนี้เราก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลนิดหน่อยถ้าคนชอบนะคะ
นิดหนึ่งนะครับ ถ้าคนชอบ
ค่ะ
แต่คนพื้นถิ่นก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วแต่คนไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่า
อันเนี้ย
กะทิมันจะหวาน
ใช่เดือดปุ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 ด
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำแกงอ่ะรัดตัวปลา
ครับ ให้รัดตัวปลาแล้วก็ใส่
ค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้า3 สีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยโหระพาค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เคี่ยวให้ขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ
ผัดไป ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นอันเสร็จ
นี่คุกคิกแบบนี้
ตักใส่จานเลยค่ะ
เป็นอันเรียบร้อย
โอ้ย
ฉู่ฉี่อีกงครับ
อีกมา เดี๋ยวเห็นจังหวะกะทิแล้วอยากกินเลย
นี่ฮะออกมาเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ
เดี๋ยวจะบอกข้อดีและข้อเสียของปลาชนิดนี้อย่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
หนูเชื่อว่าปลาชนิดนี้น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับปลาแขยง
ใช่
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าน่าจะอยู่น้ำกร่อย
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าปลาชนิดนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของ
ปลาขยะแขยง
ปลาขยะแขยง ผมก็ นี่เขาจับมาแล้วเขาจับมาแล้ว
อันนี้ไข่
อันนี้คือไข่เหรอครับเดี๋ยว
ไข่ค่ะไข่
นี่ให้ดูให้คุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้ครับอันนี้คือไข่
ไข่ ใช่
เลยอ่ะโอ้โห
สุกิเดสกา
อ่ะตอนนี้ฟังนิดหนึ่งครับ
ไข่ถ้าจะใหญ่กว่า
มันเป็นปลาน้ำกร่อย
หนูจะบอกให้ว่าปลาชนิดเนี้ยเอาเนี่ยหนูวัดพื้นฐานจากปลาแขยงแล้วกันปลาแขยงเนี่ยถ้าทำยังไงก็ได้เวลาจับมาเนี่ยพยายามอย่าให้ตาย
ใช่
เขาจะเอาน้ำหล่อไว้แล้วก็เวลาจะกินแล้วก็ทำ
ใช่
คือปลาแขยงถ้าสมมุติว่าตายแล้วเอาไปทำเมนูอื่นไม่ได้นอกจากปลาเค็ม
เพราะ
มันมีกลิ่น
มันเหม็นคาว
อ๋อเหรอ
มันเหม็นขามันเหม็นปลาชนิดนี้ถึงบอกว่าทำไมถึงลวกใส่ใบมะกรูดใส่กระตะไคร้ใส่อะไรเงี้ยคืออันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าลวกไม่ถึงยิ่งมีไข่นะไข่ไม่สุกกลิ่นนิดเดียวคาว
เหม็นจริงๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ
จ้ะ
้
แล้วมันเป็นมันอย่างนี้ต้องเล่านิดนึง
โอ้ย
โหยากเลย
ก่อนมันเป็นปลาน้ำกร่อยเพราะฉะนั้นมันเลยจะมีแต่เพราะหน้านี้หน้าฝน ฝนตกลงมาท่านผู้ชมน้ำทะเล แล้วก็น้ำแม่น้ำมาเจอกันตรงนั้นแล้วฝนตกลงมาโอ้โหเป็นสภาพพอเหมาะของการที่จะเจริญพันธุ์พูดง่ายๆจะวางไข่จะทำอะไรก็ตามไอ้3
วางไข่
เดือนนี้นี่มันเป็นอย่างนี้นี่คนบอกเฮ้ยเอาปลาไข่มากินนี่มันไม่หมดหรอกเขาจับเฉพาะ ไม่ใช่ว่าจับทุกวี่ทุกวันจนหมดไม่งั้นมันหมดไปนานแล้วมันเหมือนกินปลากระบอกอะท่านผู้ชม
ใช่
อืม
ไข่ปลากระบอกอร่อยขนาดไหนอะ
ใช่ใช่
มาก
ไข่ปลาอีกงเนี่ยคนโบราณเขาว่าอร่อยเท่านั้นอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ
จริง
จริงค่ะจริง
จริงๆ
ก็แล้วแต่บางท้องถิ่นอย่างที่สมุทรสาครเนี่ยเขามีไข่ปลาอีกงเขาว่าเฮ้ยไข่ปลาอีกงอร่อย
ใช่
จังหวัดอื่นเขาว่ามีไข่ปลาเรียวเตียวข้าวกระหวัดเรียวเตียวข้าวอร่อย
อ๋อ
อ่าอ่า
ถูกปะล่ะแต่ว่าความ
ใช่
อ๋อเข้าใจละ
อร่อยมันพอๆกัน
ใช่แต่ว่าเนื้อเนี่ยมันจะนุ่ม
ใช่
แล้วมันจะหวาน
โอ้ยพูดขนาดนี้แล้วเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จริงๆจริงๆจริงๆเนื้อ
เถอะ
ขอข้าว
เหนียวนุ่ม
โอ้ไม่เคยกิน
หน่อยขอข้าวหน่อย
เหนียวแล้วก็หวานเนี่ย
พูดซะขนาดนี้ลองเถอะ
ก็ซะหน่อยเลยขอข้าว
อ๋อไม่เคย
อ่าได้
ขอข้าว
โอ้ย
ค่ะ
คุณไม่เคยกินหรอกครับปลาอีกงอ่ะ
เออ
ผมรับรองครับ
ผมก็ไม่เคยครับ
ครับ
ไม่แล้วมันทำยากงั้นเลยเหรอโอ้โห
ผมเคยแต่ปลาแขยง
อันนี้
มันก็ไม่ได้ทำยากหรอกนะคุณนะมันก็อย่าง
มันไม่ได้ทำยากพี่
ตระกูลแขยงนะคะ
ที่คุณเห็นเมื่อกี้
มันหายากมากกว่ามั้ง
แต่ถ้าเห็นอีกงแล้วต้องขยับค่ะ
ใช่
ขยับเข้าหาเลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นในฤดูกาลนี้หน้านี้เนี่ยร้านแบบนี้ร้านอย่างครัววาสนาซึ่งเป็นอาหารที่เป็นซีซั่นแล้วนะฮะมันจะมีเฉพาะฤดูกาลเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนี่นะครับนี่คือตัวมันแล้วก็ทุกตัวก็จะมีเอา
เผ็ดนิดหน่อยนะคะ ไข่
ก็มีไข่อยู่อย่างนี้นะครับ
มีไข่
มีไข่ทุกตัว
มีไข่ทุกตัวฮะ
จ้ะ
คือคนโบราณเนี่ย คนพื้นถิ่นว่างั้นเนี่ยเขาไม่กินอีกงที่ไม่มีไข่หรอก
เจาะเจาะไข่ค่ะ
เขาไม่กิน นี่ฮะ ไข่เป็นอย่างนี้นี่
แงะออกมาเลย
เป็นลักษณะนี้อย่างนี้เลยนี่
ค่ะ เจาะตรงท้องพอดีเลยฮะ
โอ้ยโอ้เป็นแผงเลย
เออ
ก็เหมือนปลาแขยงเนาะ
เหมือนเลยพี่
แต่ตัวมันใหญ่กว่า
ใช่มันควรจะ
ปลาแยงตัวมันเล็กกว่านี้
ถ้าผมเกิดเป็นปลาอีกงนะ ผมจะเกิดเป็นปลาอีกงตัวผู้
อ๋อคุณกล่าวว่าไม่โดนไข่ใช่ไหม
เพราะว่า
โอ้ย
ตัวผู้จะได้ไม่ต้องมีไข่เขาจะได้ไม่จับ
ใช่
เดี๋ยวชมไอ้น้ำมันนี้ก่อนอะน้ำมันเนี้ย หอมดีจังเลยอะ
เขาเรียกฉู่ฉี่ฮะน้ำอันนี้ของคุณเนี่ยโอ
ชูชีอะ
น้ำมันเนี่ย
เคครับ
หอมจังเลยอะหอมมากเลยแล้วมัน เลยคุณผู้ชมครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
แล้ว
นะชูฉี่
ฉู่ฉี่มืออาชีพ
ใช่
เออ <laughs> แล้วมันมีความเผ็ดเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดหอมหอมมาออกมาเลยเป็นเม็ดเล็กๆๆๆยิบยับเต็มเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้กินบรรยากาศปลานี้มานานแล้วนะ
เดี๋ยวกินเนื้อได้กินเนื้อกินเนื้อ
เนี่ยจะเหนียวเหนียว
ใช่
แต่ก่อนอยู่บ้านนอกนะถ้าพูด
อ๋อเนื้อจะ
เหนียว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 คือเนื้อมัน
ตรงๆนะ คลองดำเนินสะดวกเยอะเลย
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเนื้อร่วนก็คือเนื้อไม่มันไม่อร่อยแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เป็นหน้าของมันนะคุณผู้ชมเราจะบอกว่าถ้าเป็นหน้าของมันนะน้ำชมปลาแขยงนะ เอากระด้งเนี่ยไปตามริมคูริมคลองนะช้อนช้อนช้อนมันจะขึ้นมา เยอะ
อันนี้เป็นประเภทที่หาได้เฉพาะแค่3 เดือนต้องย้ำนะ
ใช่
โอ้เจ๋งเนาะ
เดี๋ยวไปครัววาสนาจะไปโวยวายไม่ได้นะเขามีแค่ 3 เดือน
ถ้าจะกินแบบในครัวคุณต๋อยอย่างเงี้ยไม่ได้
คือถ้ามุดโดยส่วนตัวผมเฉพาะผมเลยนะเอาเนี่ยผมว่าเนื้อปลาอีกงมีเสน่ห์มากๆเนื้อนะฮะเนื้อ
แล้ว
อ๋อ
ผมว่าเนื้อปลาอีกงมันเป็นเนื้อที่มีความมันในตัวมันเล็กจริงมันเล็กจริงแต่มันเป็นเนื้อที่มีความมันในตัวและการทำเป็นฉู่ฉี่อย่างนี้
ใช่ใช่
มันลดความคาวลงไปได้อย่างสิ้นเชิง แต่มันยังเหลือความมันอยู่ของเนื้อปลาแล้วก็ไข่คนที่ชอบก็จะกินไข่อย่างมีความสุขเพราะเนื้อไข่มันเยอะมาก
นะฮะ
เพราะนั้นนี่เป็นอีกอะไรอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างที่ครัวคุณต๋อยนำมาเสนอกับท่าน
ครับ
ลองดูครับ ครัววาสนาไม่ได้มีแต่เฉพาะปลาอีกงนะฮะมันมีอย่างอื่นที่มันเป็นเทศกาลเป็นหน้าของมันฤดูกาลของมันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณวาสนาขอบคุณร้านครัววาสนาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดนี่คือความแตกต่างแตกต่างจริงฮะเราทำรายการมา7
ใช่มีอย่างอื่น ฤดูกาล
ปีใช่ไหม จะเข้า7 ปี8 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราเพิ่งกินครั้งแรกเลยนะฮะ
ครั้งแรกครับ
ปลาอีกง
ไปอีก
เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่ามันหายากแค่ไหนลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
เราก็เลยเอาความรู้นี้มาให้ครับท่านผู้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับปูนิ่มแล้ว
ปูนิ่มหลังจากลอกคราบเขาบอกว่าปูเนี่ยจะรีบกินน้ำเค็มเพื่อให้มีแร่ธาตุทำให้กระดองมันรีบแข็ง
คุณลุงยังบอกเราพวกเราด้วยเลยบอกว่าถ้าเราเนี่ยกระดองแข็งเกินไปแล้วให้ไปลอกคราบที่นั่นเนี่ย
เฮ้ย หมูกรอบชา
ใช่ครับ ชูครับ มันไม่ง่ายเลยมันต้องมีความอดทนจริงๆนี่ไงนี่ไงนี่
อร่อยอ่ะ ผิวนอกกรอบดีมากเลยคุณผู้ชม
นี่
ผมทำนายได้เลยคุณจะยิ่งใหญ่ในจักรวาลนี้
ถ้าท่านชอบนะถ้าท่านไม่แคร์ว่าฉันจะ
อ้วนนะ
อ้วนนะ
<laughs>